คุณยายหมี แม่เลี้ยงแอฟทักษอร ชงแล้วชงต่อไม่หยุด ชัดเลย คนนี้มาวิน จากที่ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนกรี๊ดลั่นกับการชงเข้มๆของคุณยายหมี แม่เลี้ยงของแอฟทักษอร ที่ได้พานนกุลมาร่วมเฟรมกับอดีตสามีของแอฟทักษอร อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมเขียนแคปชั่นเชียร์สุดใจลั่น อ่านแล้วหน้าแดงกันเป็นแถว และโพสต์ถัดมาก็ได้ชงเข้มไปอีก แต่รอบนี้มาพร้อมกับหนุ่มนนกุลและทิมพิธา พร้อมเขียนแคปชั่นปลุกความกรี๊ดในตัวอีกว่า ช่วงเยียวยาหัวใจทำไรไม่ผิดภาคสองที่ว่าว่าที่ทำไมมีสองคน โดยงานนี้มีคนแอบสังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าคุณยายหมีพานนกุลมาถ่ายรูปด้วยตั้งสองรอบ ส่วนคนอื่นๆถ่ายแค่รูปเดียว ในคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ว่า งานนี้ขอเลือกนนกุลแล้วกัน เพราะไปไหนมาไหนก็ไปกับแอฟทุกที่ take care แอฟไม่มีห่าง แถมอายุไม่ใช่อุปสรรคเชียร์กันสุดใจไปอีก และล่าสุดค่ะที่เป็นการถ่ายภาพหมู่ คุณยายหมีก็ได้โอบกอดจากด้านหลังของนนกุล ดูแล้วคุณยายหมีจะเอ็นดูและประทับใจในน้ำใจของน้องนนกุลมากที่มาช่วยงานทุกวัน งานนี้แฟนๆยิ่งทุ่มสุดตัวเลยว่าเป็นนนกุลแน่นอน ต่างคอมเมนต์ว่าเหมือนว่าคุณยายจะเฉลยแล้วว่าคือใคร นนทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าถึงจะอายุน้อยแต่มีวุฒิภาวะดีมาก วางตัวดีมาก น้องกลายเป็นขวัญใจเครือญาติและครอบครัวไปแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ